สวัสดีครับ ผมโจธนเดชเจ้าของเว็บไซต์ 4life-network.com ในวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับว่า เมื่อคุณเข้ามาเริ่ม เป็นหุ้นส่วนกับ 4ไล้ฟ์ แล้วเนี่ย คุณจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ วันนี้เราเข้ามาใน 4ไล้ฟ์ เนี่ยนะครับ เพียงเราลงทุน เงินด้วยจำนวนไม่มากเนี่ยนะครับ เราก็ได้เป็นหุ้นส่วนกับเป็น partner เป็นหุ้นส่วนกับ 4ไล้ฟ์ นะครับ เราก็สามารถที่จะเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทในระดับโลกนะครับ ระดับโลกสามารถที่จะขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลกนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับสู่การเป็นหุ้นส่วนนะครับ วันนี้เนี่ยพอคุณเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเนี่ยคุณก็เป็นเจ้าของ ธุรกิจนะครับ ของตัวเองมูลค่ามหาศาลนะครับ ซึ่งคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเรานะครับ ว่าเราสามารถที่จะขยายตลาดสร้างองค์กรไปได้เท่าไหร่นะครับ ผลตอบแทนคุณก็สูงไม่มีขีดจำกัดนะครับทำตลาดได้ทั่วโลกนะครับ ในทุกประเทศที่ 4ไล้ฟ์ เข้าไปทำตลาด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีอยู่ 25 สาขา นะครับ มีสำนักงานอยู่ 25 สาขาใน ทั่วโลกนะครับ ใน 25 ประเทศ นะครับ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะขายนะฮะจำหน่ายสินค้าและขยายเครือข่ายเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับ คือเราเป็นทั้ง แฟรนไชเซอร์แล้วก็แฟรนไชส์ซีเราก็สามารถที่จะขยายเครือข่ายขยายแฟรนไชส์ของเราออกไปได้นะครับ ทำไมถึงทำธุรกิจเครือข่ายนะครับโอเคเกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับ ลงทุนต่ำนะครับ ลงทุนน้อยนะครับปราศจากความเสี่ยงนะครับ คุณสามารถที่จะเริ่มเป็น จากพาร์ทไทม์ได้นะครับ คุณทำงานส่วนใหญ่ก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ทำงานประจำอยู่นะครับ มีธุรกิจงานหรือว่างานประจำอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นเป็นพาร์ทไทม์นะครับ แล้วก็มีรายได้ได้ทันทีนะฮะเราก็สามารถที่จะนำสินค้าไป แบ่งปันสินค้าคุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นสร้างรายได้ได้ทันทีนะครับ และใครๆก็เริ่มต้นได้นะครับ คือไม่มีจำกัดในเรื่องของ เงินทุนนะฮะเพราะเงินทุนก็ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรู้ก็ไม่มีใครมาถามว่าคุณจบชั้นอะไรนะครับ ผมมีทีมงานก็จบป.5 เลยก็มีนะครับป.5 ก็สามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจนี้ได้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นทำที่บ้านตัวผมเองเนี่ยผมก็ทำธุรกิจใน 4ไล้ฟ์ มาเนี่ย8 ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มเนี่ยก็ทำอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ต้อง สมัยก่อนผมเคยเป็นเจ้าของโรงงานนะครับ คนงานกว่า 30 คนปัจจุบันก็ไม่ต้องนะครับไม่ต้องมีคนงานไม่ต้องสต็อกนะครับเมื่อก่อนสต็อกสินค้าในสต็อกวัตถุดิบในโรงงานผม 3 ล้านกว่านะครับ ปัจจุบันก็ไม่ต้องมีภาระพวกนี้แล้วนะครับปราศจากความเครียดนะครับทำธุรกิจทำที่บ้านนะครับ โอเคนะครับ เกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับ4ไล้ฟ์ อันนี้ก็รูปอันข้างบนนี้ก็จะเป็น ตึกแรกนะครับสำนักงานที่แรกของ 4ไล้ฟ์ ปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับ แล้วเราก็ ขยายต่อมานะครับ เป็นสำนักงานแห่งที่2อันที่3นี่เป็นโรงงานนะครับ เนี่ยเราก็บริษัท 4ไล้ฟ์ เนี่ยนะครับ ลงทุนทุกๆอย่างนะครับให้เราทั้งหมดเลยนะครับ ลงทุนทุกอย่างให้เราทั้งหมดแล้วก็ทำให้เรามั่นใจนะครับว่าโอเค บริษัทเนี้ยจะเติบโตขยายไปเรื่อยๆนะครับผู้ก่อตั้งก็คุณเดวิดคุณเบียงคาลิสันบีนะครับ ผู้ก่อตั้งแล้วก็คุณสตีฟฮิล CEO นะครับนะทั้ง3ท่านนี้ก็มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ ธุรกิจอาหารเสริมมาหลายสิบปีนะครับ30เกือบ40ปีแล้วนะครับ3ท่านนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสำนักงาน สาขาที่เรามีอยู่ทั่วโลกนะครับ โอเค ถัดมานะครับพอเราเริ่มต้นนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเมื่อเราสมัครเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะได้ ชุดอันนี้ก็คือชุดเริ่มต้นนะก็จะมีแฟ้มมี โบรชัวร์สินค้านะครับแผ่นพับการแบ่งปันนะรายละเอียดแล้วก็แผนรางวัลชีวิตนโยบายบริษัทนะครับพวกนี้เราก็ศึกษาอันนี้ใบสมัครนะครับก็จะแถมมาให้ใบหนึ่งไว้สำหรับเราไปแนะนำคนใหม่นะครับ แล้วเราก็ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นนะครับจากเอกสารของทางบริษัทนะครับแล้วเราก็จะได้บัตรสมาชิกก็จะมีเลขที่นะครับเลขที่รหัสสมาชิกของเรานะครับ นะ อันนี้ก็เป็นเอกสารเพิ่มเติมที่ทีมงานเราทำนะครับก็จะมีแคตตาล็อกสินค้านะครับแคตตาล็อกสินค้า Transfer Factor ที่มีในเมืองไทยนะครับคู่มือสู่ความสำเร็จในธุรกิจ4ไล้ฟ์นะครับอันนี้ก็หาซื้อเพิ่มเติมได้นะครับกับผู้ที่นำท่านมาก็แคตตาล็อกนี้เราก็เล่มละ10 บาทนะครับ คู่มือสู่ความสำเร็จนี่ก็3เล่ม20นะครับและนี้ก็เป็นหนังสือ Transfer Factor ซึ่งแต่งโดยนายแพทย์อารอนนะครับ ก็ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็เล่มหนึ่ง300 บาทเราสั่งซื้อมาจาก Amazon นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นแผ่นพับนะครับ PDR นะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์ของเราบรรจุอยู่นะครับพวกรายละเอียดสินค้าคุณก็สามารถที่จะไป หรือว่าแผนอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไปฟังใน คลิปวิดีโอคลิปที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับศึกษาเพิ่มเติมนะฮะ ศึกษา1นะครับ ศึกษาชุดเริ่มต้นนะครับ2พวกเอกสารต่างๆนะครับ3คุณสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ thailand.4life.com นี่เป็นภาษาไทยนะครับก็จะเป็น ของเฉพาะในเมืองไทยนะครับส่วน 4life.com นี่ก็เป็น ของที่อเมริกานะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูในประเทศอื่นๆได้นะครับ ดูได้ก็จะมี ของแต่ละประเทศเข้าไปดูได้ว่ามีแต่ละประเทศเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างนะครับแต่ละประเทศก็ยังไม่เหมือนกันนะครับก็มี YouTube นะก็มี 4Life Research นะเข้าไปดูได้นะครับ ของ 4Life อันนี้ก็ของที่สำนักงานใหญ่นะครับเข้าไปดูข้อมูลต่างๆนะเพิ่มเติมนะครับ ศึกษาได้นะครับโอเคนะครับแล้วคุณก็เนี่ยเพิ่มรายชื่อติดต่อนะครับติดตามข่าวสารนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยปัจจุบันเราก็ยังมีอยู่สำนักงานอยู่2แห่งนะครับ สำนักงานใหญ่ก็4ไล้ฟ์ประเทศไทยที่อมรินทร์พลาซ่าชั้น4นะครับแยกราชประสงค์นะครับอันนี้ก็จะมีเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรโทรสารเว็บไซต์นะครับเวลาทำการนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะ10 โมงถึง2 ทุ่มวันเสาร์ก็10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ วันอาทิตย์หยุดนะครับ แล้วก็จะมี Line ID ก็ add เข้าไปนะครับ Line ID 4Life Thailand นะครับ แล้วก็มี Line add ต่างกันอย่างนี้ก็คือ Line ID เนี่ยเรา ไว้ติดต่อแชทนะครับแชท แจ้งสั่งซื้อสินค้ายื่นเอกสารนะครับสั่งซื้อสินค้าผ่านเราก็ผ่านทาง Line add ได้นะครับ ไอ้ Line ธรรมดานะครับ ส่วน Line add เนี่ยก็เป็น Line add 4Life อันนี้ก็จะมีเขาก็จะแจ้งข่าวสารนะครับ แจ้งข่าวสารว่าโอเค ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ มีของแถมอะไรยังไงนะครับ ติดตามแล้วก็ Facebook นะครับ facebook.com นะ 4Life Research Thailand นะก็หรือว่า 4Life ประเทศไทยนะครับ ส่วนของที่อเมริกาก็ facebook.com นะแล้วก็ 4Life นะครับ ก็จะเป็นของอเมริกาก็ติดตามข่าวสารได้ แล้วก็สาขาที่ เชียงใหม่นะครับ ก็อยู่ถนนช้างคลานก็คืออันนี้นะครับ อยู่ถนนช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ เบอร์โทรติดต่ออะไรต่างๆนะครับ ก็ปัจจุบันเราก็มีอยู่ 2 ที่นะครับ การสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็จะมี 4 วิธีนะครับ คุณจะเข้ามาซื้อที่สำนักงานได้เลยนะครับ ก็มีสต็อกอยู่นะครับซื้อที่สำนักงาน4Life ตามเวลาทำ ที่กรุงเทพหรือเชียงใหม่ตามเวลาทำการนะครับ สองนะครับ โทรเข้าสำนักงานนะครับ ก็โทรสั่งนะครับ โทรสั่งเข้าสำนักงานนะครับ แล้วก็โอนเงินหรือว่าจะแจ้งหรือว่าจะตัดบัตรเครดิตก็ได้นะครับ บัตรเครดิตก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ หรือว่าแจ้งสั่งซื้อทางไลน์ก็ได้นะครับ สั่งซื้อทางไลน์แล้วก็4นะครับ สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ก็ตัดบัตรเครดิตนะครับ ก็ฟรีค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะครับการจัดส่งนะครับ การจัดส่งนี่ก็ของเราปัจจุบันเนี่ยเราก็ ติดต่อกับ Kerry Express นะครับ ก็ส่งสินค้าได้ดีแล้วก็รวดเร็วนะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมารับสินค้าประมาณ 3:30 นนะครับ ถ้า เราดำเนินการเรียบร้อยก่อน 3:30 นก็ นะครับวันเสาร์2บ่าย 2นะครับ ถ้าทันรอบถ้าเราเคลียร์เงินอะไรเรียบร้อยนะ แจ้ง confirm ยืนยันเรียบร้อยก่อน ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้รับของวันถัดไปวันรุ่งขึ้นนะครับนอกจากว่าพื้นที่ห่างไกลอาจจะ2-3 วันก็ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะวันเดียวนะครับ ขนส่งก็จะโทรนัดส่งของกับลูกค้าก่อนที่เขาจะไปส่งนะครับ เราก็แจ้งชื่อเข้าไปนะครับ แจ้งชื่อเบอร์โทรนะครับ ที่รับหรือว่าตัวเราเนี่ยครับนะครับ ก็จะมีตามนั้นนะครับ เครื่องมือออนไลน์นะครับ เครื่องมือออนไลน์นะครับ ก็จะมาแนะนำแล้วกันว่าโอเค พอคุณเข้ามาเสร็จคุณติดต่อแล้วคราวนี้คุณจะ เข้าไปดูเช็ค คุณก็สามารถบริษัทก็จะมีเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเราสามารถจะเข้าไปดูรายการสินค้า ดูยอดดูองค์กรเรานะครับ ยอดโบนัสต่างๆนะครับ ดูยอดสั่งซื้อขององค์กรก็ real time นะครับ ซึ่ง อย่างเช่นพออัปเดตยอดนี่ก็ไม่กี่นาทีก็ยอดก็ขึ้นแหละนะครับ ไม่ว่าจะมีทีมงานซื้อจากในประเทศไหนนะ ถ้าเป็นทีมงานของเราเนี่ยนะครับ ในอเมริกาในยุโรปนะครับเขามีสั่งซื้อก็ยอดก็ไม่กี่นาทีก็ขึ้น เพราะว่ามันลิงก์กับ เว็บไซต์มันเชื่อมต่อกันหมดนะครับ ก็ลิงก์จากอเมริกานะครับ โอเคเราเข้าไปที่ถ้าภาษาไทยนะครับ thailand.4life.com นะครับบางคนชอบดูภาษาอังกฤษก็ 4life.com นะอันนี้ก็จะเป็นของเราแต่อันนี้เราก็ต้องไปเลือกเมนูข้างบนก็จะมีเมนูนะครับอันนี้ก็จะมีให้เราเลือกประเทศนะเราก็เลือกประเทศไทยครับแต่เว็บไซต์ก็อันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็มี login นะครับ ถ้าเราเข้าครั้งแรกเนี่ยเราก็จะต้องใส่ username ก็จะเป็นรหัสสมาชิกของเราแล้วก็ password ก็จะเป็นเลข4ตัวเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับคราวนี้พอเราเข้าไปครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะมีให้เราแจ้งเปลี่ยนรหัสนะครับถามว่าเราจะเปลี่ยนรหัสไหมนะครับถ้าเราเปลี่ยนรหัสเราก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับเมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ โอเคนี่อันนี้เลือกประเทศนะครับเดี๋ยวก็จะมีเนี่ยมีโซนอเมริกาโซนยุโรปเอเชียนะครับอันนี้ประเทศไทยก็อยู่นี่นะครับ และนอกจากนั้นเราก็เข้าไปดูส่วนอื่นๆได้นะครับ ข้อมูลส่วนอื่นนะครับแต่นี่จะแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของบัญชีของเรา นะครับเราล็อกอินเข้าไปเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็จะมาเป็นชื่อเราแล้วนะครับอย่างของผมเนี่ยผมจะเป็นหจก 4Life-Network นะครับ ก็จะมีอันนี้ก็ในหน้าแรกก็จะเป็นแผงควบคุมนะ ฮะอันนี้ก็จะมีเนี่ยรายงานตำแหน่งเป้าหมายของเรานะเราเข้าไปคลิกดูเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีรายงานย่อยรายงานต่างๆนะครับก็ไปดูได้ทั้ง2แผ่นอันนี้ก็เป็นคะแนนสะสม royalty อันนี้ก็เป็น rate royalty ว่าตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์ละ 10-30% นะฮะตอนนี้ก็อยู่ของผมนี้บัญชีผมก็อยู่ในระดับ 30% แล้วนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการจัดการบัญชีนะครับการจัดการบัญชีนี่เราก็ สามารถที่จะไปแก้ไขนะครับว่าโอเคมันก็จะมีหลายส่วนนะครับข้อมูลชำระการชำระเงินนะครับเช่น บัญชีธนาคารของเราที่บริษัทเขาจะโอนเงินเข้ามานะครับข้อมูลส่วนตัวนะครับไอ้ชื่อที่อยู่จัดส่งของเรานะครับเข้าไปแก้ไขได้นะครับ หรือว่าจะแจ้งกับทางบริษัทก็แล้วแต่นะครับอันนี้เราไปแก้ไขเองอันนี้ก็มี My 4 Life นะครับปัจจุบันเนี่ยบริษัทก็มี ลิงก์นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะส่งลิงก์ไปแนะนำสำหรับคนที่อยากจะคนที่เราแนะนำแล้วเขาอยากจะซื้อสินค้าผ่านบัญชีเรา หรือว่าอยากจะสมัครสมาชิก ก็สามารถที่จะสามารถผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับก็จะเป็น www.4life.com นะครับ ครั้งแรกก็จะเป็นเลขรหัสสมาชิกเรานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้ไขใส่รูปต่างๆเนี่ย เราก็สามารถแก้ไขได้ในนี้อย่างเช่นปัจจุบันของผมเนี่ยแทนที่จะเป็น www.4life.com แล้วก็เลขรหัสสมาชิกผมก็แก้เป็น 4Life-Network ก็เป็นของผมนะครับ 4Life-Network หรือคุณจะใส่เป็นชื่อก็ได้แล้วแต่นะ www สมศรีนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ เบอร์โทรนะเราก็ระบุลงไปได้นะครับ อันนี้ก็ผมก็ใส่รูปเข้าไปด้วยนะครับเพิ่มรูปอันนี้เราก็ยื่นพอใส่เสร็จแก้ไขแล้วเราก็ต้องยื่นอนุมัติไปนะครับก็ไม่กี่วันนะครับ2-3 วันก็น่าจะ ทางอเมริกาก็จะตอบมานะครับอันนี้ส่งไปที่อเมริกานะครับเขาก็อนุมัติว่าโอเคเราจะแก้ไขไงเดี๋ยวให้ดูว่าแก้ไขแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากแก้ไขแล้วเนี่ยพอเรายื่นลิงก์เนี่ย www.4life.com นะผมทับ 4Life-Network ไปนะครับก็จะมีรูปมี ชื่อเรามีเบอร์โทรนะครับเขาก็สามารถที่จะเข้าไปเนี่ย เข้าไปสมัครสมาชิกเข้าไปซื้อสินค้า ถ้าซื้อสินค้าก็ผ่านบัญชีเรานะครับ แล้วก็เขาก็ชำระเงินนะครับ ก็เหมือนกับซื้อในยอดเรานะครับ ซื้อในยอดเรา แล้วก็เขาก็ไปใส่ที่อยู่อะไรของเขาก็แล้วแต่หรือเขาจะสมัครสมาชิก ถ้าสมัครสมาชิกก็ join us เนี่ยนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกแบบทั้งแบบลูกค้าแบบผู้จำหน่ายได้เลยนะครับหรือจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายงาน report ของเราได้นะครับ แนะนำคร่าวๆแล้วกันนะครับ งาน report ก็ตำแหน่งเป้าหมายนะ เราก็เข้าไปดูตรงนี้ว่าโอเค องค์กรเรา อันนี้เขาจะมี ตำแหน่ง 3 ชั้นนะครับ ว่าเราโอเคเราจะขั้นแรกเรา diamond เนี่ยเราจะขาดอะไรบ้างองค์กร 3 ชั้นเรามีเป็นยังไง นะครับ ขาดตรงไหนมียอดทีมงานยังไง อันนี้downline รายงาน downline ก็ทั้งหมดนะครับ ก็ในองค์กรเราทั้งหมดก็จะแบ่งเป็นแต่ละคนเลยนะครับ เข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็โบนัสนะครับ รายงานโบนัส อันนี้ก็จะเป็นโบนัสในวันที่ 18 นะ จะเป็นโบนัสองค์กรนะครับ รายงาน power pool ว่าโอเคเราทำ power pool เราขาดตรงไหนบ้างนะครับ โบนัสและ Rapid Reward นะครับจะเป็นยอดซื้อส่วนตัว ยอดโบนัสของยอดซื้อส่วนตัวยอดซื้อของลูกค้า หรือว่า ค่าแนะนำนะครับ ก็จะเข้าโบนัส จะเป็น 2 ส่วนนะ อันนี้ก็จะไปเข้าและ Rapid Reward นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์อื่นๆของ 4 ไล้ฟ์ นะครับ My 4 Life Success เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับในทั่วโลกเลยนะครับ ไปดูว่าทั่วโลกเนี่ยในตำแหน่งต่างๆ มียังไงบ้าง มีหน้าตาใครบ้าง หน้าตาเป็นยังไง ตำแหน่งสูงสุดอะเขามีประวัติอะไรยังไง แต่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ foundation4life.com นะเอ้ย .org อันนี้ก็จะเป็น มูลนิธิ 4 ไล้ฟ์ ซึ่งเรา ก็จะมี บริจาคนะครับ ให้แก่เด็ก ส่วนใหญ่ก็เราก็จะเป็นเด็กนะครับ เด็กเด็กกำพร้าอะไรพวกนี้ครับ ทั่วโลกนะครับ หรือว่าช่วยอย่างเมืองไทยช่วงน้ำท่วมก็มี Foundation 4 Life ก็มาช่วยนะครับ ก็มีบริจาคนะครับ แล้วก็เนี่ย อันนี้ก็ YouTube ของบริษัทที่อเมริกานะครับ YouTube ก็จะมีประวัติต่างๆ ของบริษัทอะไรต่างๆนะเข้าไปดูได้นะครับ ข่าวสารนะฮะทำธุรกิจในประเทศไทยได้อย่างไร ถ้าคุณเข้าไปดูที่ประเทศอื่นๆนะเขาก็จะมีบอกนะครับ เช่นทำในยุโรปได้อย่างไรทำในก็จะมีบอกวิธีการติดต่อการสั่งซื้ออะไรต่างๆนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ ครับ แล้วก็เข้ามาพอตรงนี้ ส่วนนี้ก็หลังจาก คุณดู report แล้ว คุณก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าได้ผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ ก็เข้ามาเนี่ยเลือกซื้อนะครับ เลือกซื้อนะ มันก็จะมีผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะฮะ คุณก็คลิกเลือกดูได้เลยที่มีในเมืองไทยนะ จะมีชุดโปรโมชั่น เลือกแล้วก็ใส่ตะกร้าไปนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะ จนคิดเงินนะครับ ชำระจนถึงชำระเงินอะไรต่างๆนะครับ โอเค นอกจากนี้โอเคนะฮะอันนั้นก็เป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับ อันนี้ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นมือถือนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเช็ครายละเอียดดูรายละเอียด องค์กรเราผ่านมือถือได้ด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับคุณโหลดแอป 4ไล้ฟ์ นะครับไว้ที่มือถือแล้วก็โหลดแอปเข้ามา 4ไล้ฟ์ แล้วก็ติดตั้งเข้าไป จะเป็นรูปผู้หญิงเนี่ยครับนะครับโหลดแอป 4ไล้ฟ์ แล้วก็เหมือนขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีให้เราใส่รหัสสมาชิกนะครับ password ถ้าเรายังไม่แก้ก็จะเป็น 4 ตัวท้ายบัตรประชาชนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็เข้าไปดูส่วนใหญ่ก็จะดูผมก็จะดูเนี่ย target rank report นะครับก็คืออะไรตำแหน่งเป้าหมายนะครับ ก็มีองค์กร 3 ชั้น แล้วก็เราก็ลง 3 ชั้นเบื้องต้นอ่ะแล้วเราก็สามารถที่จะไล่ลงไปลึกดูได้นะครับเราก็ดูว่าในการที่จะqualify ตำแหน่งเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ดู 3 ชั้นก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนต่างๆ ที่คุณจะต้องเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับโอเคนะครับ แล้วก็การสนับสนุนของทางบริษัทนะครับบริษัทก็จะมีการฝึกอบรมต่างๆนะก็คุณก็ทั้งทางบริษัทแล้วก็ทางทีมงานนะครับ ก็ดูว่ามีงานประชุมช่วงไหน มีงานฝึกอบรมช่วงไหนนะครับ แล้วก็จะมีไปจัด home party จัดประชุมในต่างจังหวัดที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นรถโชว์อะไรต่างๆนะครับ นะฮะอันนี้ก็นะทั้งทีมงานแล้วก็ทางบริษัทก็สนับสนุนในการเรียนรู้ต่างๆนะครับงั้นก็อันนี้ก็จบวิดีโอ เริ่มต้นนะครับ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ